โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะสำหรับใครที่ลง PUBG Mobile Gameloop 90 fps แล้วนะฮะ แล้วบั๊กเป็น 60 นะฮะ เมื่อตอนที่เราไปตั้งค่ากราฟิก เป็นอย่างอื่นนะครับ สมมติผมตั้งค่าเป็นสมดุลนะ แล้วปรับกดตกลงนะฮะ ลองดูมุมขวาบนนะ ทีนี้มันล็อกเป็น 60 ใช่ไหมครับ ให้เรานะฮะ กด F11 หนึ่งทีนะครับ ให้เป็นย่อโปรแกรมมานะ แล้วให้ทุกคนกดออกตรงนี้นะ คลิก 2 ทีนะ แล้วกดเข้าเกมใหม่นะครับ แล้วมันจะเป็น 90 frame rate นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตัวเลขมันกลับมานะฮะ วิธีแก้ง่ายๆเลยครับ ให้ทุกคนแค่กดออกตรงนี้นะ คลิก 2 ทีให้รีเกมใหม่นะฮะ สำหรับคนที่ลงแล้วก็บั๊กนะฮะ ไปปรับกราฟิกแล้วมันบั๊กเป็น 60 นะ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอเข้าเกมก่อนนะ ตอนนี้ frame rate FPS เราก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมกดแสดง FPS ให้ดูนะ ตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะ กลับมาเป็น 90 frame rate นะฮะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe Like Share กันด้วยนะครับทุกคน ถ้ามีทริคอะไรดีๆใหม่ๆ เดี๋ยวเอามานำเสนอใหม่นะฮะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีฮะ